อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนิกกี้ช่องยายมลคนสุรินทร์
คนสุรินทร์
<laughs> วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเซิร์ฟสเก็ตราคาพันกว่าบาทแต่ตอนนี้ตากแดดอยู่
เออ
รอสักพักก่อน
เพิ่งมาส่งมา
คุณส่งมาไม่เกลียดเลย
สดสดร้อนๆเลย
แล้วก็มาถ่ายเลย พอแล้วมั้ง
อืม
มาเราไปแกะรีวิวกันนะครับโอ้ยหนักมาก เออผมไปเอามีดก่อน นู่นผมซื้อมาอุ้ย นู่นผมซื้อมาสองอันแล้วนะแล้วผม ผมมันไม่สะใจ
ไปยกมาสิ ยกมาโชว์ดิ ยกมาโชว์ อันไหนอันแรก
ซื้อมาสองอันแล้วมันไม่สะใจ
อันแรก อันไหนอันแรก
แรกก็สเก็ตบอร์ดนี่พังจริงๆเลย
เอออันนี้อันที่สอง
อันที่สองนี่ นี่มันแบบ
ด้านนู้นเอาอีกด้านหนึ่ง พลิกด้านหนึ่งมาดิ เออ
<laughs> พังแล้ว แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้อ่ะก็บอกเซิร์ฟสเก็ตแต่พอได้มาเล่นแล้วมันเป็นสเก็ตบอร์ดก็งงเหมือนกัน นะส่วนอันเนี้ย อันนี้เซิร์ฟสเก็ตจริงๆเลยอ่ะ มานะผมมาแกะเลย
โอ้ยมีดน่ากลัวเนาะ <laughs> กรรไกรไม่ดีกว่าแล้วลูก
ใช่ ไม่เป็นไรอ่ะอุ้ย
อุ้ย เป็นตาย่านมีด
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังมือนะครับ
ครับ มาดูกัน ว้าว
ว้าว
ว้าว very good
มันมีกระเป๋าด้วยเหรอโห
มีกระเป๋าด้วยครับ
กระเป๋า
ท่านผู้ชม
เอาโชว์กระเป๋าก่อนนี่โชว์กระเป๋าก่อนไหม
กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ามัน โอ้ นี่ครับกระเป๋า ใส่เซิร์ฟนั่น
ยาวๆสิ เอา เอา เอา
อ๋อ
ขี้ออกมายาวๆ อ๋อมันเป็นอย่างนั้นยาวๆ
นี่ฮะ กระเป๋า เอาเอาไว้ก่อน แล้วก็มีตัวไข่นะไข่เซิร์ฟนะ เอา มันติดกัน
อืม
นี่นะคะ นี่นะ
อันนั้นคืออุปกรณ์มันเหรอ
อุปกรณ์ไข่อะไรนะ ส่วนในพวกนี้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อะไรไม่รู้
เออสปริงอะไรของมันปะ
กระเป๋าร่วงแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาแกะพลาสติกกันเลยนะเออไหนวะ เฮ้ยมีดไม่ดีหรอวะ
ไม่ไม่ ลองเล่นทั้งพลาสติกได้ไหม
ลองเล่นดูนะ
เออ มันจะลื่นไหมลื่นขาไหม
เฮ้ย ทำไมทับแข็งแข็งอ่ะ
มันใช่ไหม
ทับแข็งมากครับท่านผู้ชม เออมีลาย
ไปทางนู้นไหมทางนู้น
มีลายตรงบอร์ดด้วยนะ ทับแข็งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเจ๋งไว้เจ๋งไว้เจ๋งไว้ เอามาถ่ายมา
เฮ้ยได้นะ
ได้นะ
ว้าวว้าว ถูกใจเลยครับ
เออถูกใจถูกใจละ
โอ้ ว้าว มันเป็นไปได้ยังไง ผมชอบ
ถูกใจถูกใจผมชอบ ไม่ต้องเอาพลาสติกออกมันมันลื่นไหม
มันมีการลื่นมันไม่เอาพลาสติกออกมันก็ไม่อะไรการลื่นก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ่าโอเค อืม อันนั้นคืออุปกรณ์การแกะ
เฉย
ช่างช่างงัดแงะ มันมันมันแตกต่างกับสเก็ตบอร์ดยังไงเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย
ดูทักสิดูทัก
เวลาเล่นแล้วมันพลิ้วกว่าใช่ไหม
เออมันมันมันโยกไปโยกมาได้
อ๋อครับครับครับ
ไม่อยากจับเลย
อือ ภูมิใจไหมลูกดีใจไหม
อู้
น้องเก็บเงินซื้อเองนะเนี่ย
ได้ถอนงอกแม่แล้วก็
โอ้ <laughs> ถอนงอกแม่
แล้วก็
ครั้งหนึ่งร้อยหนึ่งเลยอ่ะ
เวลา ใช่เวลา เวลาแบบมันเงินเดือนพี่ออกพี่ก็ให้
อ่า แล้วก็เก็บเก็บยังไงเก็บวันละเท่าไหร่
เก็บวันละร้อยยี่สิบบ้าง
บ้าวันละยี่สิบ
เออเนาะเออยี่สิบเวลาพี่ให้ก็เก็บเลยพี่ให้วันละร้อยอ่ะเอ้ยเดือนละร้อย
อืม
ร้อนมากเลย <laughs> เอาลองเล่นอีกที
<laughs> เอาอีก
<laughs> มัน
เฮอเฮอ
มัน
เด็กเฮอเด็กเฮอ
เฮ้อ เออเออใหม่ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียงเงียบ
ใจเย็นใจเย็น เอ้ยเลื้อยเป็นปลาโลมาเลยเว้ย เอ้ย เอามา ต้องใส่เอวอย่างนั้นด้วยเหรอลูก
ตาย เฮ้อว่ะ
เออมันมันโอเคนะ
เฮ้อ แต่ไม่ไม่เอาไปเล่นในบ้านดีกว่าเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าไว้เอาไปเล่นที่สนาม
เหรอ
ใช่ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ